ทิพานันขอให้มั่นใจรัฐบาล ประยุทธ์มีงบพอสู้โควิด-19 ระบาดซ้ำ นางสาวทิพานัน สิริชนะ ผู้สมัครสสกทม เขตจอมทอง ธนบุรี อดีตรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กำชับให้สสและอดีตผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐรณรงค์ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับมาตรการในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ และมาตรการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูต่างๆ พร้อมรับฟังเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนอย่างถูกต้อง เนื่องจากหวั่นเกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดี สร้างความสับสนและความเข้าใจผิดในสังคม อีกทั้งมิจฉาชีพฉวยโอกาสซ้ำเติมวิกฤต ดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารจากทางราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ส่วนกรณีที่ภาคเอกชนและประชาชนกังวลว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จะส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจนั้น นางสาวทิพานันกล่าวว่า ขอให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นรัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้สั่งการเตรียมความพร้อมรับมือการระบาดซ้ำไว้แล้ว โดยเฉพาะในด้านงบประมาณได้เตรียมเอาไว้อย่างเพียงพอในการออกมาตรการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเยียวยา และฟื้นฟูกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงบประมาณปี 64 วงเงิน 40,000 ล้านบาท การเงินสำรองสำหรับงบประมาณฉุกเฉิน รองรับภัยพิบัติประเภทต่างๆในยามจำเป็นอีก 99,000 ล้านบาท จะเห็นได้ว่ายังมีงบประมาณที่เตรียมไว้แก้ปัญหา 1.3 ถึง 1.4 แสนล้านบาท